สวัสดีครับ เวลาเราพูดถึงความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ย ภาพในหัวส่วนใหญ่ก็คงเป็นเรื่องเอ่อปราสาทพระวิหาร
ใช่ค่ะ ข้อพิพาทชายแดน
หรือข่าวการปะทะกันตามหน้าสื่อ แต่ว่าข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ชี้ให้เห็นเลยว่าเบื้องหลังภาพพวกนั้นนะครับ
อืม
มันมีเกมที่ซับซ้อนกว่านั้น เยอะมาก
ใช่เลยค่ะ และพอเราลองมองผ่านแว่นของภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งถ้าจะพูดให้ง่ายที่สุดเลยนะคะ มันก็คือการมองโลกเหมือนเป็นกระดานหมากรุกขนาดยักษ์
อ๋อ ครับครับ
ที่แต่ละประเทศก็พยายามเดินหมากเพื่อชิงความได้เปรียบ ทั้งด้านทรัพยากร อิทธิพล แล้วก็ความมั่นคง พอเราใช้แว่นนี้มองปุ๊บ ภาพของความขัดแย้งทั้งหมดมันจะเปลี่ยนไปทันทีเลยค่ะ
หมายความว่าเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการถอดรหัสเกมบนกระดานหมากรุกที่ว่านี้
ใช่ค่ะ
เพื่อทำความเข้าใจว่าทำไมความขัดแย้งมันถึงยืดเยื้อ ไม่ใช่แค่ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ต้องเข้าใจให้ได้ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น
ถูกต้องเลยค่ะ และสิ่งแรกที่ข้อมูลชุดนี้ตบหน้าเราเลยก็คือ ในเกมการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยคำว่าความยุติธรรม
อืม
อาจจะเป็นแค่คำสวยๆที่เอาไว้พูดออกสื่อ แต่หลังฉากแล้วสกุลเงินที่แท้จริงคืออำนาจและผลประโยชน์ล้วนๆเลยค่ะ
โห
มุมมองนี้อาจจะฟังดูเย็นชาหน่อยนะคะ แต่มันเป็นแกนหลักที่ข้อมูลใช้ในการวิเคราะห์ทุกอย่างที่เรากำลังจะคุยกันเลย
โอเคครับ เริ่มมาก็หนักเลย <laughs> งั้นเรามาเริ่มแกะจากตัวผู้เล่นหลักกันก่อน ในข้อมูลมีการวิเคราะห์นโยบายต่างประเทศของกัมพูชาไว้ได้น่าสนใจมาก
ค่ะ
เขาใช้คำที่ผมว่ามันติดหูจริงๆ คือพริ้วไหวผสมบิดพริ้ว คำนี้มันบอกอะไรเราบ้างครับ
มันเป็นคำที่สรุปแก่นความคิดได้ดีมากเลยค่ะ พริ้วไหวผสมบิดพริ้ว ในที่นี้ก็คือหมายถึงแนวทางปฏิบัติที่ไม่ได้ยึดติดกับหลักการทางศีลธรรม
อืม
หรือกฎเกณฑ์ระหว่างประเทศแบบตายตัว แต่จะปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์เพื่อแสวงหาผลประโยชน์สูงสุดให้กับรัฐของตัวเองเป็นที่ตั้ง
พูดง่ายๆก็คือ เป้าหมายสำคัญกว่าวิธีการ
ใช่เลยค่ะ ไม่ว่าจะต้องจับมือกับใครหรือต้องใช้กลยุทธ์แบบไหนก็ตาม
เหมือนเป็นการบอกว่าในโลกแห่งความเป็นจริง มันไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร มีแต่ผลประโยชน์แห่งชาติที่ถาวร
อืมอืม
ซึ่งเป็นแนวคิดที่ค่อนข้างจะ real politics หรือสัจนิยมทางการเมืองมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ และพอเราเข้าใจปรัชญานี้แล้วเนี่ย มันทำให้เราเห็นว่าการกระทำต่างๆ ไม่ได้ถูกมองในมุมของดีหรือเลว
อ๋อ แต่การเดินหมาก
แต่เป็นการเดินหมากเชิงยุทธศาสตร์ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงไปถึงบทบาทของผู้เล่นที่ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง นั่นก็คือมหาอำนาจที่อยู่ในภูมิภาคนี้ค่ะ
แล้วมหาอำนาจที่เราพูดถึงนี่ แหล่งข้อมูลเขาเจาะจงไปที่ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นภาพรวมๆ
ข้อมูลเจาะจงไปที่จีนค่อนข้างชัดเจนค่ะ
อ๋อ จีน
เพราะจีนมีผลประโยชน์มหาศาลอยู่ทั้งในไทยและกัมพูชา สิ่งที่น่าสนใจคือ จีนไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างเต็มตัวบนฐานของความถูกผิด
อืม
แต่เลือกที่จะรักษาสมดุลอย่างระมัดระวังค่ะ
หมายความว่าต่อให้จีนจะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับกัมพูชามากแค่ไหน ก็ยังเทใจให้สุดตัวไม่ได้
ไม่ได้เลย
เพราะยังมีผลประโยชน์ก้อนโตในไทยที่ต้องรักษาไว้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ และนั่นคือความตึงเครียดที่น่าสนใจของมหาอำนาจเลย คือต้องเล่นเกมรักษาสมดุลตลอดเวลา ด้านหนึ่งก็อยากจะหนุนพันธมิตรใกล้ชิด
อืม
แต่อีกด้านก็ละทิ้งผลประโยชน์มหาศาลที่อยู่อีกฝั่งไม่ได้เหมือนกัน มันเหมือนการเดินบนเส้นลวดเลยค่ะ
ครับครับ
ดังนั้นท่าทีของจีนจึงถูกกำหนดโดยสมการผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก ไม่ใช่การชี้ว่าใครถูกใครผิด
ซึ่งตรรกะเรื่องผลประโยชน์ต้องมาก่อนเนี่ย มันน่าสนใจนะครับ เพราะดูเหมือนว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในเกมระหว่างประเทศ
ค่ะ
แต่ข้อมูลยังชี้อีกว่ามันถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองภายในประเทศกัมพูชาเองด้วยซ้ำ
ประเด็นนี้เป็นกลยุทธ์ที่คลาสสิกมากในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเลยนะคะ คือการสร้างศัตรูร่วมภายนอก
อ๋อ
เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายใน และก็สร้างความปึกแผ่นในกับคนในชาติ
ในข้อมูลเขาชี้เป้าไปที่ผู้นำกัมพูชาเลย โดยเฉพาะฝั่งตระกูลหุ่น
ใช่ค่ะ
ว่ามีการหยิบเอาประเด็นความขัดแย้งกับไทยมาใช้ปลุกกระแสชาตินิยมอยู่บ่อยครั้ง โดยวาดภาพให้ไทยเป็นศัตรูทางประวัติศาสตร์
อืม
เพื่อรวบรวมคะแนนนิยม และก็สร้างความชอบธรรมทางการเมืองให้กับตัวเองและเครือข่าย
มันเป็นยุทธศาสตร์ที่ได้ผลอย่างน่าทึ่งนะคะ เพราะความรู้สึกร่วมของชาตินิยม เป็นพลังที่มหาศาลมาก
ครับ
และในสถานการณ์แบบนี้ ความจริงหรือความยุติธรรมในข้อพิพาท มันเลยกลายเป็นเรื่องรองไปเลย เมื่อเทียบกับเป้าหมายทางการเมืองที่ใหญ่กว่า นั่นคือการรักษาอำนาจค่ะ
ฟังแล้วมันน่าเศร้านะครับที่เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่และซับซ้อน สุดท้ายแล้วกลับถูกย่อส่วนลงมาเป็นแค่เครื่องมือทางการเมือง
อืม
เพื่อรักษาอำนาจของคนบางกลุ่ม
มันคือตรรกะของเกมการเมืองที่เกิดขึ้นจริงทั่วโลกค่ะ และมันก็ทำให้การแก้ไขปัญหาระหว่างประเทศ ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก
เพราะมันมีตัวแปรอื่นเข้ามา
ใช่ค่ะ เพราะมันไม่ได้มีแค่ตัวแปรระหว่างสองประเทศ แต่ยังมีตัวแปรการเมืองภายในของแต่ละฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
เพราะฟังแบบนี้แล้วมันก็รู้สึกว่าสถานการณ์มันดูซับซ้อนแล้วก็ดูจะหาทางออกยากเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แต่มีอีกมุมหนึ่งในข้อมูลที่ผมว่าน่าสนใจมากคือ เขาพยายามดึงเราให้ถอยออกมาดูภาพที่ใหญ่ขึ้น ด้วยการเปรียบเทียบกับกรณีอื่น ๆ ทั่วโลก
ใช่ค่ะ เขาเสนอให้ใช้สิ่งที่เรียกว่าวิธีวิทยาแบบเปรียบเทียบ
อืม
เพื่อให้เราไม่จมอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกของความขัดแย้งนี้เพียงอย่างเดียว
ในข้อมูลมีการยกตัวอย่างข้อพิพาทชายแดนที่อื่นด้วยใช่ไหมครับ อย่างเช่น
มีค่ะ อินเดียปากีสถาน หรือจีนอินเดีย
ถูกต้องค่ะ มีการเปรียบเทียบกับข้อพิพาทเรื่องแคว้นแคชเมียร์ระหว่างอินเดียกับปากีสถาน
ค่ะ
หรือข้อพิพาทชายแดนบนเทือกเขาหิมาลัยระหว่างจีนกับอินเดีย ซึ่งล้วนแต่เป็นความขัดแย้งที่ยืดเยื้อซับซ้อน แล้วก็มีเดิมพันสูงไม่แพ้กันเลย
อืม
การเปรียบเทียบนี้มีประโยชน์มากนะคะ เพราะมันช่วยลดอุณหภูมิทางอารมณ์ของเราลง
ให้ใจเย็นลงหน่อย
ใช่ค่ะ แล้วทำให้เห็นว่าในทางภูมิรัฐศาสตร์แล้ว ความขัดแย้งเรื่องพรมแดนถือเป็นปรากฏการณ์สากล หรือ universal phenomenon ค่ะ หมายความว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไร แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ทุกที่ที่มีรัฐชาติและเส้นพรมแดนอย่างนั้นหรือครับ
อาจจะพูดอย่างนั้นก็ได้ค่ะ มันสะท้อนความจริงที่ว่า การแสวงหาความยุติธรรมที่สมบูรณ์แบบในความสัมพันธ์ระหว่างรัฐนั้น เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากมากโดยธรรมชาติ
อืม
เพราะทุกรัฐต่างก็มีภารกิจหลักในการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของตนเองอย่างเต็มที่ การกระทบกระทั่งกันตามแนวพรมแดน จึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยากในระบบโลกปัจจุบัน
เอาล่ะครับ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่คือเกมบนกระดานหมากรุกระดับสูง เป็นเรื่องของรัฐ มหาอำนาจและยุทธศาสตร์ต่างๆ
ค่ะ
แต่คำถามสำคัญก็คือ ในขณะที่ผู้เล่นตัวใหญ่กำลังเดินหมากกันอยู่เนี่ย ใครคือคนที่ถูกเหยียบย่ำอยู่บนกระดานบ้าง
อืม
แหล่งข้อมูลฉายภาพผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนธรรมดา โดยเฉพาะฝั่งกัมพูชาไว้ชัดเจนมาก
และนี่คือต้นทุนที่แท้จริงของความขัดแย้ง ที่มักจะถูกลืมไปในบทวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ค่ะ
ใช่เลยครับ อย่างแรกที่ชัดเจนที่สุดคือผลกระทบทางเศรษฐกิจ ข้อมูลระบุว่าการค้าชายแดนที่เคยคึกคัก เหมือนเป็นเส้นเลือดใหญ่ของชุมชน
อืม
ต้องหยุดชะงักลงอย่างสิ้นเชิง ในช่วงที่มีการปะทะกันหนักๆ มูลค่าการค้าลดลงไปเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
โห
ลองนึกภาพตลาดชายแดนที่เคยมีชีวิตชีวา มีคนข้ามไปมาซื้อของ แลกเปลี่ยนสินค้า กลายเป็นเมืองร้างในชั่วข้ามคืนเลยครับ
มันกระทบเป็นลูกโซ่เลยนะคะแบบเนี้ยไม่ใช่แค่พ่อค้าแม่ค้าโดยตรง
ใช่ครับ
แต่ยังรวมไปถึงธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องทั้งหมด ทั้งการขนส่งที่พักร้านอาหาร ทุกอย่างหยุดนิ่งไปหมด
อืม
ชาวกัมพูชาที่เคยข้ามมาฝั่งไทยเพื่อซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ก็เกิดความหวาดระแวง ไม่กล้าเดินทางเหมือนเดิม ความเชื่อใจที่เคยมีมันหายไป
แน่นอนครับ แล้วยังมีการท่องเที่ยวอีก ซึ่งเป็นแหล่งรายได้สำคัญของพื้นที่ชายแดนก็แทบจะกลายเป็นศูนย์ไปเลย
อืม
และในสถานการณ์ที่ตึงเครียดมากๆ กัมพูชาก็อาจจะต้องใช้มาตรการตอบโต้ทางการค้า
อย่างเช่น
เช่น ระงับการนำเข้าสินค้าจากไทยชั่วคราว ซึ่งก็จะยิ่งซ้ำเติมปัญหาเศรษฐกิจในภาพรวมเข้าไปอีก
และนอกเหนือจากความเสียหายทางเศรษฐกิจที่เราพอจะเห็นเป็นตัวเลขได้ ยังมีผลกระทบด้านสังคมและความมั่นคงที่ประเมินค่าเป็นตัวเงินไม่ได้แต่รุนแรงไม่แพ้กันเลยค่ะ
ครับ มันส่งผลกระทบในมิติไหนบ้างครับ
ประเด็นแรกและสำคัญที่สุดคือความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพลเรือนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนค่ะ
อืม
ประชาชนเหล่านี้ตกอยู่ในความเสี่ยงโดยตรงจากการปะทะ การยิงตอบโต้ทำให้ต้องอพยพ หนีตาย ทิ้งบ้าน ทิ้งที่ทำกิน กลายเป็นผู้พลัดถิ่นในประเทศตัวเอง
โห คือมันง่ายมากเลยนะที่เราจะนั่งคุยกันเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ เกมของมหาอำนาจ
ค่ะ
แต่พอข้อมูลพูดถึงจุดนี้ มันดึงเรากลับมาสู่ความเป็นจริงเลยว่า ทุกการตัดสินใจของคนระดับบน มันมีราคาที่คนตัวเล็กๆ ต้องจ่ายเสมอ
ถูกต้องค่ะ และราคานั้นมันไม่ได้จบแค่ตอนที่เสียงปืนสงบลงนะ แต่มันยังทิ้งบาดแผลทางใจ และความไม่ไว้วางใจที่ฝังรากลึกไว้ในใจคนทั้งสองฝั่งพรมแดนด้วย ความสัมพันธ์ระดับชาวบ้านที่เคยดีต่อกัน พึ่งพาอาศัยกัน อาจจะเปลี่ยนไปตลอดกาล และอีกกลุ่มที่น่าเป็นห่วงมากคือแรงงานข้ามชาติชาวกัมพูชาที่ทำงานในไทย
อ๋อ ใช่
พอมีการปิดพรมแดน พวกเขาก็ถูกตัดขาดจากแหล่งรายได้ทันที ส่งผลกระทบโดยตรงถึงครอบครัวที่รอเงินอยู่ที่บ้านเลยค่ะ
เป็นต้นทุนที่สูงมากจริง ๆ ครับ แล้วในเมื่อผลกระทบมันรุนแรงขนาดนี้ นอกจากเกมการเมืองที่เราคุยกันไปแล้ว ในข้อมูลบอกไหมครับว่าฝั่งกัมพูชามีการเดินหมากในกระดานอื่นอีกบ้างไหม อย่างเช่น กระดานกฎหมายระหว่างประเทศ
มีค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวรบที่น่าสนใจมาก เป็นการเปลี่ยนสนามรบจากพื้นที่ชายแดนไปสู่ห้องพิจารณาคดี
เขาทำอย่างไรครับ
ข้อมูลระบุว่ากัมพูชายื่นเรื่องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี เจ ที่เรารู้จักกันในชื่อศาลโลก
อ๋อศาลโลก
เพื่อขอให้ศาลตีความคำพิพากษาเดิมในคดีปราสาทพระวิหารใหม่อีกครั้ง เพื่อให้ครอบคลุมพื้นที่โดยรอบปราสาทด้วยค่ะ
นี่คือการยกระดับความขัดแย้งไปอีกขั้นเลยใช่ไหมครับ จากเรื่องของสองประเทศกลายเป็นเรื่องที่ต้องให้องค์กรระดับโลกเข้ามาตัดสิน
ใช่ค่ะ มันก็เป็นการยกระดับข้อพิพาทจากเวทีเจรจาสองฝ่าย ไปสู่เวทีพหุภาคีทางกฎหมาย ซึ่งแม้ว่าจะเป็นนกลไกสากลที่ทุกประเทศมีสิทธิ์จะใช้ได้
ครับ
แต่มันก็ทำให้กระบวนการแก้ไขปัญหายืดเยื้อและซับซ้อนยิ่งขึ้นไปอีก มันไม่ใช่แค่การคุยกันของนักการทูตแล้ว
อืม
แต่มันคือการต่อสู้กันด้วยข้อกฎหมาย หลักฐานและการตีความของคณะผู้พิพากษาจากทั่วโลก
งั้นเปลี่ยนจากการเจรจาในห้องประชุมไปเป็นการสู้กันในศาลที่มีคนกลางคอยตัดสิน
ใช่ค่ะ
ซึ่งผลที่ออกมามันผูกมัดทุกฝ่าย
ภาพนั้นเลยค่ะ มันคือการผสมผสานกลยุทธ์ทางกฎหมายเข้ากับการเมืองระหว่างประเทศอย่างแยบยล เป็นการเดินเกมหลายกระดานพร้อมกัน
อืม
ทั้งกระดานการเมืองในประเทศเพื่อสร้างคะแนนนิยม กระดานการทูตเพื่อหาแนวร่วม และกระดานกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของตัวเอง
ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นจากข้อมูลทั้งหมดนี้คือ ภาพของความขัดแย้งที่มันไม่ได้มีแค่ขาวกับดำหรือถูกกับผิด
อืม
แต่มันถูกขับเคลื่อนด้วยเครือข่ายที่ซับซ้อนของผลประโยชน์แห่งชาติ ยุทธศาสตร์การเมืองภายใน และอิทธิพลของมหาอำนาจภายนอก
ค่ะ
การแสวงหาความยุติธรรมที่เราอยากเห็น กลับไปพันอยู่กับการช่วงชิงอำนาจอย่างแยกไม่ออกเลย
เป็นบทสรุปที่เห็นภาพชัดมากค่ะ
และบทสรุปที่สำคัญที่สุดที่ผมรู้สึกได้จากข้อมูลชุดนี้ก็คือ ในขณะที่ผู้นำหรือรัฐอาจจะได้ประโยชน์ทางการเมืองจากเกมที่พวกเขาเล่น
อืม
แต่ต้นทุนที่แท้จริงทั้งหมดกลับตกอยู่กับประชาชนธรรมดา ที่ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ และความไม่มั่นคงในชีวิต
สำหรับฉันนะคะ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดจากข้อมูลชุดนี้ คือความตึงเครียดระหว่างยุทธศาสตร์ทางภูมิรัฐศาสตร์ ที่มองทุกอย่างเป็นเกมการต่อรองอำนาจอันเย็นชา
ครับ
กับผลกระทบต่อชีวิตมนุษย์จริง ๆ ที่เป็นเรื่องของความเจ็บปวด ความสูญเสียและน้ำตา มันบังคับให้เราต้องมองข้ามเรื่องเล่าแบบง่าย ๆ ที่แบ่งแค่ฝ่ายถูกกับฝ่ายผิดไปเลยค่ะ
มันทำให้เราต้องคิดให้ซับซ้อนและรอบด้านมากขึ้น
ใช่ค่ะ และนี่คือคำถามสุดท้ายที่แหล่งข้อมูลไม่ได้ให้คำตอบไว้ แต่ทิ้งไว้ให้เรากลับไปขบคิดกันต่อ
อืม
เมื่อความขัดแย้งหนึ่งหนึ่งสามารถเป็นได้ทั้งเครื่องมือทางการเมืองในประเทศ เป็นหมากตัวหนึ่งบนกระดานภูมิรัฐศาสตร์ของมหาอำนาจ และในขณะเดียวกันก็เป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์ยากของผู้คน แล้วเราจะหาหนทางไปสู่ทางออกที่ยั่งยืนและแท้จริง ที่คำนึงถึงทุกมิติเหล่านี้ไปพร้อมๆ กันได้อย่างไร